คลิปเต้นเดือนรอมฎอนสอนอะไรกับผม วันนี้ผมได้ดูข่าวที่เป็นประเด็นในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นข่าวที่เด็กผู้หญิงมุสลิมประถมคนหนึ่งออกมาไลฟ์สดเต้นพร้อมเปิดดนตรี ในระหว่างที่เต้นมีการพูดว่าจะถอดเสื้อ ถ้ายอดวิวถึงจำนวนที่ต้องการ แต่สุดท้ายเด็กคนนั้นก็ไม่ได้ทำอย่างที่พูด จนยอดคอมเมนต์ขึ้นมากกว่า สี่แสน คอมเมนต์ คนแชร์เป็นหมื่นแชร์ที่เป็นประเด็นก็คือเด็กคนนี้ออกมาทำสวนทางกับหลักการของศาสนาอิสลาม และเกิดขึ้นในเดือนรอมฎอน ทำให้มีคนมาคอมเมนต์ตำหนิเด็กจน เฟซบุ๊ก ดันยอดสูงขึ้น แล้วก็มีหลายคนทั้งอินฟลูเอนเซอร์ผู้สอนศาสนาออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันมากมาย ผมไม่ขอออกความเห็นในแง่มุมของหลักการ แต่ขอออกมาแบ่งปันในมุมของวิธีคิดเพื่อให้ปัญหาเหล่านี้เป็นทางเลือกสำหรับการแก้ไขข้อที่หนึ่ง อะไรที่เราโฟกัสมันจะยิ่งเด่นชัด กรณีนี้คือมีคนเข้าไปดูน้องไลฟ์สด และไปตำหนิไปวิจารณ์ในคอมเมนต์ ซึ่งอัลกอริทึม Facebook ก็จะยิ่งดันยอดให้คนดูมากขึ้น เพราะมี engagement ที่สูงมาก ถ้าไม่อยากให้เรื่องไม่ดีในสังคมแพร่กระจาย สิ่งที่ต้องทำก็คือการเพิกเฉย ไม่สนใจ ยิ่งออกมาด่ายิ่งออกมาว่า ยิ่งออกมาบ่น คนแบบนี้จะยิ่งออกมาทำสิ่งนี้ เพราะเป้าหมายแรกของการทำก็คือการได้รับความสนใจ และเขาก็ได้บรรลุเป้าหมายนั้นผ่านผู้หวังดีและมีคุณธรรม ข้อที่สอง วิกฤตการสอนศาสนาให้คนศรัทธา เด็กคนนี้ที่ออกมาเต้นออกมาทำอะไรที่ผิดต่อหลักการของศาสนา เป็นเพียงแค่ยอดภูเขาน้ำแข็ง ปัญหาไม่ใช่ที่เด็กออกมาเต้น ไปตำหนิเด็กลงโทษให้ตายเรื่องนี้ก็ไม่ถูกแก้ไขในระยะยาว เพราะรากของปัญหาก็คือการที่เด็กไม่ศรัทธาในสิ่งที่ผู้ใหญ่สอนศาสนามากกว่า การเต้นเป็นเพียงแค่การแสดงออกมา ยังมีเด็กอีกหลายคนที่ไม่เชื่อในคำสอนและทำพฤติกรรมที่แอบแฝงรุนแรงกว่านี้ เช่นการหลับนอนก่อนวัยแต่งงาน การขายบริการทางเพศ การเสพยาเสพติด การพนัน การลักขโมย การเล่นแชร์ลูกโซ่ทางแก้ที่ยั่งยืนก็คือปรับปรุงวิธีการสอนศาสนา ทำให้คนเชื่อและศรัทธาจากก้นบึ้งของหัวใจ ทำให้มันง่ายและสอดคล้องกับการใช้ชีวิต เมื่อเด็กเชื่อและศรัทธาจากข้างใน พฤติกรรมภายนอกก็จะเปลี่ยนไปในทางที่ดี ข้อที่สาม สังคมเลือกที่จะตอบสนองต่อปัญหาไม่เหมือนกัน เพราะจำเลยเป็นเด็กที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ สังคมพากันประณามด่าเสียเทเสีย พูดกันสนุกปากวิจารณ์กันเต็มที่แต่มีอีกหลายปัญหาของสังคมที่ทำร้ายคนในสังคมแบบวงกว้างและยาวนาน กลับมีท่าทีที่นิ่งเฉยไม่ออกมาวิจารณ์ เช่นปัญหาการหาเสียงในผู้นำศาสนา ปัญหาหนี้นอกระบบแชร์ลูกโซ่ ปัญหาการซื้อเสียงการเมือง ปัญหารับเงินใต้โต๊ะ ปัญหาการไม่รับผิดชอบของสามีในครอบครัว ปัญหายาเสพติด ล้วนเกิดจากผู้ใหญ่ที่ไม่มีความรับผิดชอบ แต่สังคมเลือกที่จะเงียบ เพราะเกรงกลัวอำนาจ เกรงกลัวว่าตัวเองจะมีภัยกลับมาตรวจสอบตัวเอง